นี้เจดีย์ทรายครับ ประกวดที่วัดป่าคลองกุ้งปีสองห้าห้าครับ เป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับ ครับตามสบายครับ ครับ ได้รางวัลที่หนึ่งครับ จะให้เห็น เอ่อสตาร์ครับ สตาร์ สตาร์มีดาวครับ รางวัลที่หนึ่ง เจดีย์ทราย ครับ ก็รางวัลที่หนึ่งนี่ก็เป็น รางวัลไม่ได้ง่ายๆครับ ครับเรา เจดีย์นี้ประดับด้วย พลอยสตาร์หนึ่งเม็ดครับ มูลค่า ไม่ได้นะครับ มีพลอยสตาร์ยักษ์นะครับ เราก็มาร่วมก่อพระเจดีย์ทราย ที่ ที่วัดป่านี้นะครับ